สวัสดีค่ะ วันนี้ครูมดมีเรื่องราวสนุกๆ พร้อมภาษาอังกฤษที่น่าสนใจมาฝากกันเหมือนเช่นเคยค่ะ ในช่วงนี้เรื่องที่ดังที่สุดคงหนีไม่พ้นน้องลิซ่าแบล็คพิงค์ค่ะ ที่เพิ่งออกโซโล่เดี่ยวของตัวเองค่ะ
명이 날 깨우면 번쩍번쩍 세상을 흔들어. What's my name? What's my name?
มิวสิกวิดีโอของน้องลิซ่าทำลายสถิติยอดวิวบน YouTube ค่ะ เจ็ดสิบสาม ล้านวิวใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ และตอนนี้ยอดวิวก็พุ่งไปเรื่อยๆ แบบไม่หยุดเลยนะคะ ทำลายสถิติใช้เป็นคำกริยาได้ว่า break a record หรือว่า smash a record ค่ะ แต่ถ้าใช้เป็นคำนามเราใช้คำว่า record breaking แต่งประโยคได้ว่า Lisa's first solo single was the fastest record breaking video ever by a female K-pop artist.
เพลงเดี่ยวเพลงแรกของลิซ่าถือเป็นมิวสิกวิดีโอที่ทำยอดวิวได้เร็วที่สุดโดยนักร้องหญิงสายเคป๊อปค่ะ
Say la, listen, love me, la, listen, love me. Call me la, listen, love me, la, listen, love me. Oh, 알잖아 attitude, 뭐 더 어쩌라고, the loudest in the room.
ในมิวสิกวิดีโอนะคะ มีฉากปราสาทหินพนมรุ้งที่ยิ่งใหญ่อลังการอยู่ด้วยค่ะ คำว่าปราสาทหินใช้คำว่า stone castle คำว่ายิ่งใหญ่อลังการ ยิ่งใหญ่ใช้คำว่า gigantic ก็ได้ค่ะ แต่ถ้าอลังการสวยงามด้วยเนี่ย ครูให้คำว่า magnificent แต่งประโยคได้ว่า Lisa's latest music video features Thailand's magnificent Phanom Rung Stone Castle.
ในมิวสิกวิดีโอเพลงล่าสุดของลิซ่ามีภาพของปราสาทหินพนมรุ้งที่ยิ่งใหญ่อลังการค่ะ
Baby, get the megaphone, put it on speaker. I said I can't hear you, so you need to speak up. Put that shit on stereo, everyone else on very low, protecting like a barrier. Promise there's nothing scary.
ไฮไลท์อีกอันหนึ่งในมิวสิกวิดีโอก็คือรัดเกล้ายอดที่น้องใส่ค่ะ รัดเกล้ายอดเราเรียกว่า headdress ค่ะ แต่งประโยคได้ว่า Lisa has delighted her fans in Thailand by wearing the traditional golden headdress in the music video for her first solo single. แปลได้ว่า ลิซ่าได้สร้างความภาคภูมิใจให้กับคนไทยด้วยการสวมเครื่องประดับรัดเกล้ายอดที่ทำจากทองอยู่ในมิวสิกวิดีโอของเธอค่ะ
Than me, if anybody coming gunning for my man. Gotta catch a case, gonna be my hand. Bam, bam, bam. Hit after hit, the rocks in my wrist, so I call them the Flintstones. Ring the alarm, 세상에게 알려 내 이름에다 입 맞춰.
เห็นไหมคะว่าภาษาอังกฤษแต่งประโยคได้ไม่ยากเลยค่ะ น้องๆ ลองเลือกคำภาษาอังกฤษที่เราสนใจแล้วฝึกแต่งประโยคกันดูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
UPBEAT English with Khrumod.